ล่าสุดครับพี่น้องมือมิกซ์สุดหล่อของแสงทองฟินแลนด์ออกมาโพสต์ร่ายยาว ชี้แจงประเด็นต่างๆนะครับผม ในช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะกระแสข่าวของทางแสงทองฟินแลนด์นะครับผมของทางบอสบิ๊กและกับบอสแพรวเนาะที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่ในสังคมตอนนี้นะครับผมหลังจากที่เฮาก็ได้ฮู้กันว่ามื้อนั้นบอสบิ๊กได้ออกมาโพสต์นะครับถึงบุคคลที่3นะครับที่เข้ามา เฮ็ดให้ครอบครัวร้าวฉานนะครับผมแล้วกับหลังจากนั้นพ่อบิ๊กก็ได้ออกมาไลฟ์สดเว้าถึงว่ามี คนที่เป็นมือที่3นี่เข้ามาในครอบครัวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับแม่แพ้วก็ได้ออกมาเว้าแล้วว่า ก็ยอมรับว่าได้มีการคุยกันจริงแค่คุยนะครับคุยกันจริงแต่ว่ากับบ่ได้มีหยังเกิดเลยนะครับผมและทางบอสบิ๊กก็ได้ออกมาไลฟ์สดต่อจากแม่แพ้วอีกรอบนึงก็บอกว่า เว้าถึงไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับว่าเกิดอิหยังขึ้นก็ได้ไปเห็นนู่นนี่นั่นมานะครับผมมือนั่นมือนี่นะครับเพิ่นก็ได้ไล่ไทม์ไลน์ให้เราฟังหลายๆคนก็คงได้ฮู้แล้วนะหลายๆคนก็คงได้ฮู้แล้วนะครับว่าเรื่องราวที่มันเกิดอิหยังขึ้นในช่วง 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่นะครับผมแล้วก็พร้อมกับคำประกาศบอกว่า ขอยุติบทบาทการเป็นผู้บริหารของวงแสงทองฟินแลนด์นะครับผมก็เฮ็ดเอาหลายๆคนตกอกตกใจกัน ทั้งประเทศเลยนะครับแฟนคลับก็ต่างเข้าไปให้กำลังใจพ่อบิ๊กนะครับและก็เคารพในการตัดสินใจของเพิ่นแล้วหลังจากนั้นนะครับ น้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ก็ได้ออกมาประกาศเหมือนกันนะครับยุติบทบาทการเป็น ศิลปินในวงของแสงทองฟินแลนด์ตามกับพี่ชายเลยครับผม ก็เข้าใจกันได้เนาะพี่น้องเนาะ และที่นี่นะครับ หลังจากนั้นแม่แพ้วมื้อวานนี้นะครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับแม่แพ้วก็ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตเนาะ วงแสงทองฟินแลนด์ก็แสดงได้อย่างราบรื่นนะครับผมท่ามกลางแฟนคลับแฟนเพลงที่มาให้กำลังใจกันหนาแน่นเลยนะครับเต็มสังกะสีพร้อมกับแม่แพ้วก็ได้ขึ้นร้องเพลงหลังจากร้องเพลงเสร็จนะครับแม่แพ้วก็ได้ เว้าพูดคุยกับแฟนคลับนะครับพูดออกจากใจทั้งน้ำตาเลยขอโทษ สมาชิกวงในองค์กรทุกคนนะครับแล้วก็ขอโทษแฟนคลับแฟนเพลงที่เฮ็ดให้ผิดหวังนะครับเพิ่นบอกว่าบ่มีผู้ใดบ่เคยผิดพลาดเนาะในเมื่อผิดพลาดแล้วยังแม่แพ้วเองผิดพลาดแล้วก็ อยากจะให้สังคมให้โอกาสเพิ่นก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ เดินหน้าต่อไปแล้วก็เขาเอิ้นว่าคอยออกมาปกป้ององค์กรแล้วก็ อยากจะนำพาองค์กรนี้เดินหน้าต่อไป นี่แหละครับผมเรื่องราวก็เกิดขึ้น ประมาณนี้นะครับผม จังใดต่อครับที่นี่ แล้วเฮากับเพิ่งเห็นมือมิกของแสงทองฟินแลนด์หลังจากที่เพิ่นได้ถูกโยงว่าเป็นมือที่ 3 เพิ่นก็บ่เคยเห็นเพิ่นเคลื่อนไหวอีหยังในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ากะมีหลายๆคนกะเปิดวาร์ปเปิดภาพต่างๆนานาว่าคนนี้แหละ คนนี้แหละ คนนี้แหละคนก็เข้าไปส่อง และที่นี่นะครับผมทัวร์กับเขาไปลงเพิ่นเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ทัวร์ก็ลงแม่แพรวเหมือนกันมือมิกนี่กระโดดเหมือนกัน เพราะว่าถูกโยงไป แล้วล่าสุดนะครับทางมือมิกนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์เนาะต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่ามื้อวานนี้ทางมือมิกของแสงทองฟินแลนด์นี่ก็ได้เหมือนยุติบทบาทสิ้นสภาพการเป็นสมาชิกของแสงทองฟินแลนด์คือกันเนาะและตอนนี้ทางแสงทองฟินแลนด์ก็น่าจะหามือมิกคนใหม่อยู่นะครับผมแต่ก็บ่ฮู้ว่าหาได้หรือยังนะล่าสุดนะครับทางมือมิกเนาะของแสงทองฟินแลนด์ว่าเป็นอดีตก็ได้นะครับ อดีตมือมิกสุดหล่อของแสงทองฟินแลนด์เพิ่นก็ได้มาโพสต์นะครับผมขอโทษ เพิ่นบอกว่าผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับขอบคุณระยะเวลา 4 เดือนกว่าๆรวมๆ100 กว่างาน วงเล็บ รับเชิญมินิคอนเสิร์ตแล้วก็เต็มวงนะครับ ขอบคุณบอสทั้งสองท่านที่เมตตาให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวง ขอบคุณการ support ดูแลเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นค่าแรง การเดินทาง ที่พัก อาหารการกิน แม้กระทั่งความรู้สึกดีๆ และการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกคน ผมเต็มที่กับงานที่ทำขออภัยครับ ผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้วการกระทำใด ๆ ที่ล่วงเกินหรือไม่เหมาะสม กราบขอโทษบอสทั้งสองท่าน และเพื่อนร่วมงานทุกๆคนครับ สุดท้ายนี้ผมไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายครอบครัวใคร เพราะผมรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้างนะครับ เพิ่นบอกมาจังซี่นะครับผมขออ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บอกว่าขอบคุณระยะเวลา 4 เดือนกว่าๆรวมๆแล้วก็ประมาณ100 กว่างานนะครับทั้งงานรับเชิญงานมินิหรือว่างานเต็มวง ขอบคุณบอสทั้งสองท่านนะครับผมที่เมตตาให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวง ขอบคุณทุกการ support ดูแลเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าแรง หรือว่าการเดินทางที่พัก หรือว่าอาหารการกิน แล้วก็รวมถึงแม้กระทั่งความรู้สึกดีๆและการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกคน อันนี้หมายถึงน่าจะเป็นหมายถึงบอสนะครับทั้งสองคนเนาะ และก็ยังบอกอีกว่าผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้ว การกระทำใดๆที่ล่วงเกินหรือไม่เหมาะสม กราบขอโทษบอสทั้งสองท่าน และเพื่อนร่วมงานทุกๆคนครับ และก็บอกว่า สุดท้ายนี้ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายครอบครัวใครที่จะทำลายนะครับที่จะทำลายครอบครัวใคร เพราะผมรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้างนะครับผม อันนี้ทางมือมิกก็ได้ลงไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พร้อมกับเป็นรูปครอบครัว ของทางครอบครัวของบอสบิ๊กกับแม่แพรวนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าโพสต์นี้เขาก็ได้รู้สึกแล้วแหละว่า ไม่ได้มีเจตนา ที่จะทำร้ายครอบครัวใครแล้วก็ได้ขอกราบขอโทษบอสทั้งสองท่านแล้วก็ขอโทษเพื่อนร่วมงานทุกๆคนเนาะที่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะเหตุการณ์นี้มัน ยิ่งมันใหญ่โตมากแล้วมันก็บานปลายลามไปถึงแบบว่าทำให้ทั้งครอบครัวมีปัญหากันด้วยแล้วก็ทำให้ทั้งตอนนี้องค์กรก็ได้รับผลกระทบด้วย แฟนคลับหลายๆคนนะครับก็คือ ไม่โอเค หรือว่ารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันก็เป็น เรื่องเซนซิทีฟเนาะเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่อง การนอกใจหรือว่าเรื่องมือที่3อะไรอย่างเงี้ยที่จะเกิดขึ้นในสังคมหรือว่าจะเกิดขึ้นกับคนดังคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเกิดกับคนมีชื่อเสียงแล้วเรื่องก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับข่าวทั่วประเทศนะครับสำนักข่าวใหญ่ๆหรือว่าทาง สำนักข่าว ช่องต่างๆก็นำไปลงกันนะครับผมก็เลยกลายเป็น ข่าวใหญ่ระดับประเทศเนาะ ก็ พอทำผิดแล้ว รู้สึกผิดออกมาขอโทษต่อสังคมอันนี้ประเด็นเนี้ยที่ว่าตัวเองรู้สึกผิดขอโทษต่อสังคมอันนี้ก็น่าจะสังคมก็น่าจะให้อภัยในส่วนนี้แล้วนะครับ แต่ก็ต้อง ดูกันไปยาวๆแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายเรื่องตรงนี้จะจบลงยังไงแต่ว่าเราในฐานะ FC แฟนคลับนะครับหลายๆคนก็คืออยากจะเห็นภาพของครอบครัว ของทางบอสทั้งสองเนี่ยกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมเนาะไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะครับอยากจะให้กลับมาหันหน้ามาคุยกันแต่เชื่อว่า บอสทั้งสองได้คุยกันแล้วแหละ ก็ได้มีการตกลงกันแล้ว เหมือนว่าผมไปนั่งฟัง ในคลิปของพี่ยุ้ยนะครับ พี่นิลุยก็บอกว่าบอสก็ได้คุยกันแล้ว แล้วก็เหมือนจะกลับไปอยู่บ้านด้วยกัน ดูแลลูก เหมือนเดิมนะครับ เป็นพ่อกับเป็นแม่ของลูกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอนาคตจะกลับมาคืนดีกันหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ปล่อยให้วันเวลาเป็น เครื่องช่วยเยียวยา สมานเรื่องตรงนี้ให้เข้าที่เข้าทางแล้วกันครับผมเราก็เป็นกำลังใจให้เนาะ โอเคครับนี่ก็คือข่าวนะครับของวันนี้นะครับ ก็คือเป็นมือมิกซ์สุดหล่อของแสงทองฟินแลนด์ที่กำลังเป็นข่าวอยู่นะครับ ที่หลายๆคนให้ความสนใจเนาะตอนนี้ดังแล้วนะครับดังใหญ่แล้วเนาะก็ได้ออกมาขอโทษขอโพยแบบนี้นะ ก็มาดูว่า FC แฟนคลับจะว่ายังไงในเมื่อเขารู้สึกผิด เขาออกมาขอโทษแล้ว FC แฟนคลับหรือว่า สังคมเนี่ยจะให้อภัยเขาไหม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ